กดกดกด กดแล้วก็กดอีก ถ้าอยากได้ทัวร์ก็ต้องกดต่อไป เกมใหม่สำหรับ พี เอฟ พี สารทารบของ Kanon วางจำหน่ายแล้ว โดยเทโต たくさんの応援の言葉、今度は僕が勝つよ。新しい勇気、新しい歌を。
Kanon Kanon Kanon
นารุสวะฮอลฉันมาแล้ว รางวัลนักร้องหน้าใหม่เหรอ เราเองทำได้ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ อีกไม่นานฉันก็จะได้ก้าวไปเป็นไอดอลแล้ว เอาล่ะ วันนี้จะต้องตั้งใจเรียน <laughs> เออฮะ สวัสดีจ้า รู้จักที่ตรงนี้เหมือนกันเหรอ ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
หืม
ทำไมไม่รู้จักฉันล่ะ ต้องไม่จริง ต้องไม่จริง ต้องไม่จริง
โอ้ยมีซ้ำอ่ะโอ้
คานอนจัง อ๋อ นี่เธอรู้จักฉันด้วยเหรอ
อ่ะค่ะ รู้จักสิคะ ขอลายเซ็นด้วยค่ะ
เฮ้ย ไอ้นั่นมัน
ทันทีค่ะ ได้เดี๋ยวนี้เลย นี่ค่ะ คนดังงั้นเหรอ ฉันยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกนะ
ว้าว
เอาคืนมานะ
ขอบใจมากนะ
จะลอยหมด
แต่ฉันยังต้องพยายามอีกเยอะ ฉันอยากให้เพลงของฉัน ดังก้องไปถึงหัวใจของทุกๆคนเลย
ดังมาถึงฉันแล้วล่ะค่ะ
<laughs>
ถึงคาสึรากิคุง หลังเลิกเรียนกรุณามาที่เดิมด้วยค่ะ แล้วจะรอนะคะ
ฉันจะปราบนายลงที่นี่
ปราบฉันเหรอ
All for you 白い砂に All for you 裸足の愛。เฮ้ย
ฮะ
เออเออ
เฮ้ย แล้ว
The next day.
เป็นยังไงบ้าง
นี่ไม่ใช่นะ ฉันตั้งใจฟังเพลงของเธอนะ อ๋ออ๋อ ติดแล้วติดแล้ว ที่ฉันหลับเน่ะคือว่า ก็เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ยอดมากไงล่ะเรากับอยู่บนสวรรค์เลยอะเลยเคลิ้มอะ
วันนี้ไม่ได้ไปหาคาสึรากิคุงซะแล้วสิ จริงเหรอ ค่อยยังชั่ว ฉันส่งเมลไปอีกได้ไหม คือว่าฉันไม่มีเพื่อนที่โรงเรียน ที่ได้คุยเป็นเรื่องเป็นราวก็มีคาสึรากิคุงนี่แหละ ขอโทษนะ งานมันเข้ากระทันหันเลยรู้สึกเกรงๆ
เอาไม่หรอกดีแล้วล่ะ ถ้าช่วยเธอได้ฉันก็ดีใจ
อืมแค่ได้เห็นหน้าก็มีกำลังใจแล้ว
แล้ว วันนี้มีอะไรเหรอ
อืมไม่มีหรอก
เอ๊ะ
พอดีมีเวลาว่างนิดหน่อยเลยอยากมาเจอนายนะ
อ๋อ
โทษทีนะ แค่อยากมาเจอหน้านายเท่านั้นจริงๆ ฮะ <laughs> เคมาคุงทางนี้ทางนี้ วันนี้ฉันจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตแล้วนะ ฮะ เฮ้ยเพลงของฉันนี่นา
เออ
แล้วเพลงของฉัน เพราะไหมล่ะ ถ้าเพลงฉันเพราะก็ชมกันหน่อยสิ
อืม อืม
มีคนที่ชอบแล้วหรือยังล่ะจ๊ะ
เออฮะคือเรื่องแบบนั้น
เออ
Kanon
ว่าแล้วเชียว เคมะคงเข้าใจฉันทุกอย่างเลย ตอนนี้ฉันเหลือแค่เคมะคงคนเดียวแล้ว
ไม่ละ
ลาก่อนนะ
戸惑ってる嫌だよ。このまま一気に愛情預けて please。私のラブコール。
ขอมอบให้เธอ ทุกๆคนเลย ขอบใจมากนะ
君の太陽が声援が希望に触れ。